สวัสดีครับทุกคน พาทุกคนมา ดูขนุนแดงสุริยาที่เราห่อไว้ตั้งแต่ยังไม่ติดลูกนะห่อตั้งแต่เป็นสาช่อดอกนะ แต่สุดท้าย ไอ้ขนุนแดงสุริยาพันธุ์นี้นะครับ มันเป็นที่ชอบของหนอนหรือว่ายังไงน่าจะใช่นะครับ เพราะขนาดห่อตั้งแต่ยังไม่ติดลูกนะ ทุกคนดูดิ พามาดูครับ หนอนมันกินนึกมันเข้าไว้ยังไงในตะข่าย นะเนี่ย กินกระจุยเลย เนี่ยกินดอก แต่ว่ามันฝังตัวตั้งแต่เป็นเรียกอะไร ตั้งแต่เป็นช่อดอกนะครับ ก็มา แต่ง เนี่ยดูครับกินตั้งแต่นี้ มันฝังตัวตั้งแต่ก้านเนี่ยทุกคนจะได้เห็นนี่ ทุกคนย้อนดูคลิปเก่าก็คือว่าเรามาห่อตั้งแต่เป็นนั่นครับนี่คือให้เห็นเลยว่าขนาดเราทำป้องกันตั้งแต่เนี่ย เป็นช่อดอกนะมันฝังตัวตั้งแต่ในก้านเลยครับในก้าน เห็นไหม มันฝังตัว นี่ครับติดแล้วแต่ว่าก็ลูกนี้ก็น่าไม่เหลือ มาดูลูกนี้ นี่ มันฝังตัวยังไงนี่ครับมันฝังตัวตั้งแต่ก้านนี่ฮะ เห็นไหมดูครับนี่ เห็นปะ ทุกคนนี่ครับ นี่เราห่อทำแบบนี้เลยนะ ห่อแต่ยังไม่ติดลูก นี่มันฝังตัว ขี้หนอน เห็นไหมครับนี่มันฝังตัว เห็นไหมนี่การฝังตัวว่า แดงพันธุ์อื่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะแต่ไอแดงนี่มันชอบมากเลย ทุกคน พามาดูเปิดช่อดอกให้ดูห่อตั้งแต่เป็นนั่น กินช่อนี้ยังไม่กินแต่ติดลูกแล้วเห็นไหม นี่เราห่อตั้งแต่ยังไม่ติด ดูว่ามัน แล้ว มันเป็นก้านยาวหมดผมก็ต้องไว้เพราะว่ามันไม่ติดไงไม่ติดเราไม่มีโอกาสจะพันธุ์นี้เราเลือกไม่ค่อยได้เลยไว้ด้วยไงลูกติดยังไงเราก็ต้องเอา นี่ ฮะ เราห่อตั้งแบบนี้เลยทุกคนแต่ไหมมันก็มีบางช่อที่ว่าตัวหนอนกินสุดท้ายมันฝังตัวตั้งแต่ก้านแล้วเหมือนที่ผมบอกเนี่ยมันฝังตัวตั้งแต่ก้านแล้วเห็นปะ เห็นไหมเนี่ย นี่ครับลูกใหญ่ห่อตั้งนานแล้วสุดท้ายก็ดูกินเบี้ยวหมดเลย เห็นไหมพันธุ์อื่นนะถ้าห่อแล้วมันไม่ค่อยกินนะ พันธุ์ทองประเสริฐเพชรราชาพวก มาเลพวกอะไรหนูหลายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ตลาด มันจะไม่ค่อยชอบเหมือนไอ้พันธุ์แดงสุริยาแดงสุริยานี่หนอนชอบมาก แล้วก็ติดลูกยาก แต่ราคาดีแต่ว่าหนอนชอบนะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร แล้วก็มาแชร์กันโอเคนะครับ สิ่งที่พันธุ์ขนุน พันธุ์ที่ หนอนชอบมากๆเลยคือแดงสุริยานั่นใครมีพันธุ์อื่นแนะนำผมแนะนำมานะแต่ที่ผมเจอเนี่ยคือแดงสุริยาเม้นมาเม้นแลกเปลี่ยนกัน โอเคครับนี่ครับ นี่ เห็นไหม